สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมผ่านทางแฟนเพจ Benz Motor Mall ค่ะ พบกันกับแนนชูอีกหนึ่งไลฟ์นะคะ ไลฟ์นี้แน่นอนเลยว่าเราอยู่กันที่เดิมเลยนะคะกับ Benz Motor Mall ค่ะ ที่ถนนรัชดาภิเษกแห่งนี้นี่เองนะคะ แล้วก็สำหรับรถสวยๆ มากมายเลยนะคะ เรามีให้คุณเนี่ยเลือกกันแบบเยอะแยะหลากหลายรุ่นเลย ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมากันได้เลย แต่ว่าไลฟ์นี้นะคะเป็นที่ถูกอกถูกใจสายคนชอบนั่งรถตู้ค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะกับ Mercedes-Benz Vito 115 CDI Facelift คันนี้บอกเลยว่าหรูหราสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรวมๆกันก่อนเลยละกันค่ะ ด้านหน้าเองนะคะเขาก็จะเป็นโฉม Facelift มาเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะมีทั้งกันชนด้านหน้านะคะ รวมไปถึงค่ะไฟหน้าแบบซีนอนแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นของ Facelift เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า เพราะว่าภายในเนี่ยเขาบอกเลยว่าหรูหราจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ตามนั้นชุดมาเลย อ่ะมาด้านนี้กันเลยนะคะ ขอไปที่ด้านหลังก่อนเลย เพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆเลยค่ะทุกคน อ่ะเปิดประตูมาปุ๊บ ยินดีต้อนรับค่ะ นี่เลย เหมือนกับว่า ขออนุญาตนั่งฝั่งนี้แล้วกันเนาะ หูยเบาะนุ่มมาก ทุกคนค่ะคันนี้นะคะ เขาตกแต่งภายในมาเนี่ยมูลค่า 600,000 บาทเลยนะคะ คือตกแต่งจากร้านดังในประเทศไทยเลย แล้วบอกนะว่าแบบมีความหรูหราไม่ว่าจะเป็นเบาะที่นั่งนะคะ ที่สามารถปรับเป็น flat bed ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เบาะนุ่มมากๆเลย รวมไปถึงระบบนะคะที่มาพร้อมกับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะคะ ภายในเนี่ยจัดเต็มมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงทีวีอ่ะทีวีเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่ อันนี้เป็นกระจกอ่ะอันนี้เป็นทีวี ฝั่งนี้เป็นทีวี นี่ค่ะทุกคนทีวีนะคะ จอใหญ่ๆเลยทีเดียวค่ะ สามารถรับชมความบันเทิงต่างๆ ได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญนะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกระจกกั้นด้วยนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วก็กระจกมูนรูฟนะคะ จะแบบเป็นบานใหญ่ ๆ ทั้งสองบานแบบนี้เลยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความกว้างขวางนะคะ นั่งไปแล้วโดยสารไปแล้วก็ไม่อึดอัดอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงเบาะที่นั่งของผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วยนะคะหรูหรามากแล้วก็ใหม่กริบมากๆเลย สภาพแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้ที่ไหนแล้ว แล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะให้ดูนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเบาะนี้นะคะ เราสามารถปรับ ได้แบบทุกทิศทางเหมือนเราขึ้นเครื่องบินแบบ first class เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับเอนคือเป็น flat bed ไปได้เลย ปรับเอนนะคะ หรือว่าจะปรับให้นี่ ยกขึ้นมานะคะ ในช่วงของขา สบายๆค่ะ จะปรับแบบ ไปด้านหลังนะคะ หรือว่าขยับขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้ โอ้โหทุกคนหรูหรามากๆเลย ใครเป็นสายที่ชื่นชอบรถตู้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บริหาร หรือว่าซื้อเอาไว้ใช้ในครอบครัวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าประทับใจแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราย้ายไปดูกันที่ด้านหน้านิดนึงนะคะ ย้ายกันมาที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยสัมผัสได้ถึงความใหม่ความกริบมากๆเลยนะคะ ดูจากเบาะกันก่อนเลยนะสำหรับเบาะของคนขับเองเนี่ยนะคะ คือมีหนังหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ คือตรงนี้เขาดูแลรักษาได้ดีมากๆเลยนะคะ พูดกันก่อนว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของเดียวออกจากห้างเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถในปี 2015 ถ้านึกไปถึงปีแล้วอะค่ะทุกคนคะลองนึกถึงเลขไมล์ดูว่าจะเท่าไหร่ บอกเลยแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเลขไมล์เนี่ยนะคะ 33,000 เท่านั้นเลยค่ะ นี่ ถ้าเทียบกับในตัวของปีนะคะ เรานึกดูว่าปีปีหนึ่งวิ่งน้อยมากนะ วิ่งไปเท่าไหร่กันเอง จนมาถึงในปีนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 33,000 เท่านั้นเลยนะคะ ถือว่าได้ของดีใหม่แล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ ในส่วนของด้านหน้าเองนะคะ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยค่ะ มีหน้าจอทัชสกรีนมานะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย trim ลายไม้สวยๆนะคะ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 ซีซีค่ะ ซึ่งถือว่าประหยัดมากแล้วก็แรงมากๆอีกด้วยนะคะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ เหมือนได้ใหม่ พูดเลยว่าเหมือนได้ใหม่ เพราะว่าทุกจุดทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือว่าด้านหน้าเองเนี่ยนะคะ ก็คือว่ากริบมากๆเลยทีเดียวค่ะ และ Mercedes-Benz Vito 115 CDI Facelift คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาตามหลากหลายช่องทางได้เลย หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 0929245641 นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยถ้าใครได้จับจองเป็นเจ้าของกันไปแล้วนะคะ จะได้รับแพ็กเกจนะคะจาก Benz Motor Mall ของเรารวมมูลค่ากว่า 50,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงไปเลย 1 ปีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับไส้กรองอีก 1 ปีค่ะ แล้วก็มีแพ็กเกจเคลือบแก้วให้อีก 2 ปีอีกด้วย หรือว่าใครอยากจะเข้ามาชมรถคันจริงนะคะ ก็เข้ามาได้เลยที่โชว์รูม Benz Motor Mall ถนนรัชดาภิเษกนี่เองค่ะ หรือว่าอยากจะดูรถสวยๆก่อนใครนะคะ ก็เข้าไปได้เลยที่ Line Open Chat ค่ะ รวมไปถึงอีกหลากหลายช่องทางขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยใช่ไหม รถตู้ด้วยนะคะ จะเป็นสายผู้บริหารหรือว่าจะซื้อไปสำหรับใช้ในครอบครัวนะคะ รับรองเลยว่าคุ้มเกินคาดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้รัวหัวใจกันเข้ามาเยอะเชียวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะ เราจะพาไปชมรถคันไหนจาก Benz Motor Mall อีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไลฟ์นี้นะคะนันชูขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ